โหยน่ากินมากเลย
ครัวง่ายๆกับใหม่คิทเช่น
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่คิทเช่นนะคะ วันนี้อยู่กับใหม่แล้วก็พ่อชาติค่ะ เห็นนี่ไหมคะ โหยำวุ้นเส้นน่ากินมากๆเลย
ง่อมลูก
นี่นะคะ
เนี้ยวุ้นเส้นยำกินกันลูก
จานใหญ่มากนะคะ วัตถุดิบและวิธีทำทำยังไงกันบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ
เรามาดูวัตถุดิบกับเครื่องปรุงกันนะคะ นี่โอ้โหทำยำทั้งทีของจะเยอะประมาณนี้
มื้อว่างครับผู้จะกินห่างตอนแมลง
อันนี้อะไรพ่อแนะนำเลย
อันนี้วุ้นเส้นลูก
เอาไปแช่น้ำก่อนจะได้นิ่มๆนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ลวกนะ
แม่นลูก
เดี๋ยวลวกอีกทีหนึ่งนะคะ มะเขือเทศ หมูยอ หมูสับค่ะ มีหอมพม่า หอมหัวใหญ่นะคะ
แม่นแม่นลูก
นี่มะนาว มะนาวจากต้นหลังบ้านเยอะมากเลย
เก็บแต่เช้าได้
บีบมาได้มาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มะนาว น้ำตาล อันนี้น้ำเชื่อมก็ได้ค่ะ มี
เมนูกระเทียมดองลูก
กระเทียมดอง พริก กุ้งแห้งแช่น้ำจะได้นิ่มๆนะคะ
แม่นลูก
ก็เดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างมาหั่นก่อนนะคะเนาะก่อนที่จะไปทำยำค่ะ
มีดใหม่ผมจะแตะเนาะ
ระวังโดนมือ
นี่หอมบัวใหญ่เดี๋ยวพ่อจะป่นกับหอมพม่า
อย่างบ้านไหนมีหอมแดง หรือว่ามีแค่หอมหัวใหญ่อย่างใดอย่างหนึ่งอะค่ะ เอามาก็ได้ไม่ต้องให้มันครบหมดทุกอย่างเนาะ
แม่นลูก มีห่างกระทำไปลูก อันนี้หอมพม่า กิโลปัญหากิโล30 บาทลูก ตัดเกิง
หั่นครึ่งวงกลมก็ได้พ่อ
แม่นอีลูก
กินง่ายดี
จะก็มาซอยเนาะ
ชิ้นใหญ่ไปนี่ติดคอเลยเด้อ
อันน้อยๆแหละ น้อยไปก่อน
<laughs> เท่านี้แหละ กำลังดี
ก้อนละ35 บาทลูก
เราใช้หมดก้อนเลยเนาะ
หมดด้วยนะลูก
อันนี้มื้อเย็นนะคะ
อาหารว่าง
ข้าวไม่ต้องกินค่ะ กินยำวุ้นเส้นแทนไปนะคะ นี่น้ำลายไหลแล้วเด้อ ขนาดยังทำไม่เสร็จเนี่ย
ได้กินน้ำปลากันลูก
กลิ่นมะนาว
กินมะนาว
<laughs> ตอนนี้ต้องเปิดแฟลชแล้วนะคะ เพราะว่ามันมืด หั่นอย่างนั้นพ่อเปลือกมันลื่นไงเมื่อกี้
นั่น
ระวังมือ
ปอกับลูกเตี้ย เทียมดองสองหัวลูก เปลือกให้ออกก่อนลูก
มีดไซส์นี้พ่อถนัดหรอ มันมีอีกอันหนึ่งอะ อันใหญ่ๆกว่านี้ไม่เอามา นี่กระเทียมดองนะคะ ช่วยเพิ่มความอร่อย ให้กับยำเนาะ
เอาช้างออกลูก เปลือกมันเนี่ย เอาแต่เนื้อพอ
ใครจะใช้พริกแดงจินดาพริกขี้หนูอะไรก็ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นพริกขี้หนูนี่จะอร่อยนะคะ เผ็ดแบบจี๊ด
พวกเพชรมันก็บาลามลูก
ๆสีแดงนี่ก็ช่วยเพิ่มสีสันให้ยำวุ้นเส้นได้นะคะ มาต่อไปนะคะ หั่นผักค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วแหละ มันจะมาเสียเวลาตอนเตรียมทุกอย่างนี่แหละนะคะ
แม่นลูก
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาวุ้นเส้นไปลวกแล้วก็รวนหมูเนาะ
เสร็จละเตรียมของเรียบร้อยแล้วลูก
เราจะลวกหมูยอกันก่อนนะคะ
ลวกกำเดียวก็พอแล้วลูก ลวกกำเดียวพอแล้ว
ลวกแค่แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราลวกนานเนี่ย หมูยอมันจะไม่อร่อยนะคะ มันจะรสชาติจืดลงเลย ความหอมหมูก็จะหายนะคะ อันนี้วุ้นเส้นเราลวกแบบนิ่มๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราลวกนานไปแล้วเดี๋ยวมันจะเละเนาะ
ขึ้นได้แล้วลูก
ประมาณนี้เดี๋ยวเอาพักนะคะ ตักเลย เดี๋ยวเรารวนหมูกันต่อเลยนะคะ น้ำรวนหมูเก็บเอาไว้ทำยำต่อได้นะคะเพื่อนๆมันจะหวาน เดี๋ยวพอเริ่มสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ มาค่ะทุกคน ถึงช่วงเวลาที่รอคอยแล้วนะคะ
น้ำมะนาว1ช้อนลูก
อ๋อไก่ขันตอนเย็น
มันก็
<laughs> จริงๆอ่ะมะนาวพ่อใส่ไปอีกเยอะๆได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำยำอ่ะวุ้นเส้นมันจะดูดน้ำไปหมดเลยแล้วมันจะแห้งมาก สูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้นะคะ ปรุงตามที่เพื่อนๆแต่ละคนชอบรสเลยเนาะ ก็จะมีน้ำมะนาว น้ำปลานะคะ น้ำเชื่อม
อันนี้น้ำเชื่อมลูก กระเทียมดอง
กระเทียมดอง พริกขี้หนูค่ะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆใส่ตัววุ้นเส้นลงไปเลย มันจะได้ดูดน้ำไปเนาะ จะได้ถึงน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ คลุกได้เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องอื่นๆนะคะ ตามไปอีก
กุ้งแห้งลูก
นี่ค่ะ ใส่ไปได้หมดเลย หมูยอ ที่เหลือนะคะ ใส่ไปได้หมดเลยพ่อใส่หมูยอเลย
จะพักก็ได้ทีหลัง
กลืนน้ำลายไปนะคะ
น้ำลายฝ่อเนาะ
เดี๋ยวเราก็เพิ่มสีสันด้วยมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผักค่ะ น่ากินขึ้นมาทันทีนะพ่อนะ
น้ำลายฝ่อครับลูก
เนี่ยค่ะ ก็ลองเอาไปทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ยำวุ้นเส้นเนาะ
น่ากินลูก
จริงๆแค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่ปรุงรสที่เราถูกใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจัดใจ <laughs> เดี๋ยวจัดใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟทานได้เลยค่ะ โหย น่ากินมากเลย
แซ่บลูก
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รับประทานได้ค่ะ